ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ทั้งท่านผู้ชมทั่วๆไปนะครับ แล้วก็ นักเรียนนะครับที่ใช้หนังสือเล่มนี้ในการเรียน ถ้าเกิดท่านได้เข้ามาชมคลิปผมแล้วทำให้เกิดประโยชน์นะครับ ต่อท่านก็ถือว่ากระผมได้ให้ความรู้เป็นทานนะครับนะ เขาเป็นทานในที่หมายถึงไม่ได้ว่า แปลว่าการให้นะครับ ทานเนี่ยแปลว่าการให้ก็คือให้ความรู้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวพอพูดว่าให้เป็นทานเนี่ยฟังดูมันเหมือนไม่ดี คือเป็นการให้ความรู้นะครับนะ ก็ถือว่าท่านได้ความรู้จากกระผมไป ถึงแม้ความรู้ของผมอาจจะไม่มากไม่มายก็ให้เท่าที่มีนะครับนะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ ในแฟนเพจนี้นะครับ คือชื่อแฟนเพจว่า เรียนภาษาอังกฤษกับครูอภินันท์ฟรีนะครับ แล้วก็ผมเอาคลิปนี้ครับ ไปตัดต่ออัปโหลดลงใน YouTube นะครับ ช่อง krunan Channel ก็ขอขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่กด Subscribe ให้เพิ่มขึ้นทุกๆวันนะครับนะ วันนี้ก่อนที่จะจบก็นำสุภาษิตคำพังเพยมาฝาก คือคำว่า half a loaf is better than none นะครับ ถ้าแปลนะครับ แปลตามศัพท์เนี่ย half แปลว่าครึ่งนะครับ a loaf แปลว่าก้อนขนมปังนะครับ is better นี่ดีกว่านะครับ is better than เนี่ยดีกว่า none none ก็แปลว่าไม่มีนะครับนะ ก็คือแปลว่าขนมปังครึ่งชิ้น ดีกว่าไม่มีซะเลยนะครับแปลอย่างนั้น แต่เขาใช้สำนวนนี้หมายถึงว่า แม้มีน้อยด้อยค่ายังดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ก็ความหมายคล้ายกัน ยังไม่ได้เปลี่ยนความหมายไปเท่าใดนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบหน้าที่ 87 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม